สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะ พี่น้องค่ะ มาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 27 เดือนเมษายนนะคะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้ค่ะ แอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสู่ผู้สู่คนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวจากคนบ่อแก้วค่ะ พี่น้องคะ แนวทางของคนบ่อแก้วงวดที่ผ่านมานะคะ เข้ามาเป็น 41 ตรงๆ นะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ เอา มื้อนี้นะคะ แนวทางตำลาวของคนบ่อแก้วนะคะ สิได้มาเป็นตัวใด เดี๋ยวแอดสิมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสู่ผู้สู่คนได้ฟังนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ มื้อนี้นะคะ แนวทางของคนบ่อแก้วตำลาวนะคะ พี่น้องคะ ซึ่งแนวทางของเราก็เข้ามาต่อกันหลายงวดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ได้ติดตามแนวทางของคนบ่อแก้วนะคะ พี่น้องคะ ของเราเนี่ยก็เข้าทั้งตำลาวแล้วก็รัฐบาล รัฐบาลงวดที่ผ่านมานี่เข้า 72 นะคะ พี่น้องคะ เอา เฮาก็วกเข้ามาสำหรับแนวทางของคนบ่อแก้วนะคะ ตำลาว วันที่ 28 เมษายนนะคะ พี่น้องคะ คนบ่อแก้วลาวให้วิ่ง 4 เด้อพี่น้องเด้อ วิ่ง 4 นะคะ พี่น้องคะ แนวทางมื้อนี้มี 34 นะคะ 34 46 44 03 79 นะคะ สามตัวเม็ดเดียวมื้อนี้คือ 334 นะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ วิ่ง 4 นะคะ แนวทางมี 34 46 44 03 79 นะคะ แล้วก็สามตัวเม็ดเดียวมื้อนี้ 334 เด้อพี่น้อง สำหรับแนวทางของคนบ่อแก้วนี่ งวดที่ผ่านมานี่ก็ 41 นะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ 41 ตรงๆ เลยนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ เอา บัดนี้นะคะ กะบ่เว้าหลายพี่น้อง บัดนี้แอดกะสิพาพ่อแม่พี่น้องมาแคปหน้าจอได้เด้อพี่น้อง สำหรับแนวทางของคนบ่อแก้ว พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่แคปหน้าจอบ่เป็น เตรียมปากกากับดินสอ ปากกา เอาปากกากับสมุด พี่น้องเห็นบ่ เว้าไปทั่วทีปแล้วแอดนี่ <laughs> เตรียมปากกากับกระดาษเนาะ มาถ้าเขียนเด้อพี่น้องเด้อ มาถ้าเขียนนะคะ แนวทางมื้ออื่น แนวทางของคนบ่อแก้วมื้ออื่นนะคะ ตำลาวนะคะ พี่น้องคะ เอา พร้อมแล้วก็ไปเลยพี่น้องคะ เอา บัดนี้นะคะ แนวทางของคนบ่อแก้วเด้อพี่น้องเด้อ สรุปนะคะ มื้อนี้นะคะ วิ่ง 4 นะคะ พี่น้องคะ วิ่ง 4 นะคะ แนวทางมี 34 46 44 03 79 นะคะ แล้วก็ 334 นะคะ พี่น้องคะ แคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะ แคปหน้าจอด้วยเด้อพี่น้องคะ วันนี้นะคะ แนวทางของคนบ่อแก้วนะคะ ตำลาว มื้อวันที่ 25 นะคะ เข้ามาเป็น 41 ตรงๆ ค่ะ พี่น้องคะ 41 ตรงๆ นะคะ บ่ได้กลับเลยนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ เอา แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากคนบ่อแก้วนะคะ แนวทางตำลาวนะคะพ่อพี่น้องคะอย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพ่อพี่น้อง ขอขอบบุญขอบคุณพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากคนบ่อแก้วนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพ่อแม่พี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ พี่น้องคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสาร แนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะอย่าลืมพ่อแม่พี่น้องมีคำถามอันใดนะคะ อยากอันถามเบิ่งแล้วรวยเนาะหรือว่าอยากให้ตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาในเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้คิดบ่ออกว่าสิติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดจังค่อยสิถืออกถือใจพ่อแม่พี่น้องสินะพ่อแม่พี่น้องให้พ่อแม่พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาแน่นะคะ ว่าอยากให้เบิ่งแล้วรวยติดตามแนวทางของอาจารย์ใดเนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องคะแลงนี้โอเวอร์แมนช่วงบ่ายนี้นะคะ แนวทางของคนมักเลขมีเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะไปพี่น้องคะแนวทางของเรากับเขามาหลายงวดแล้วนะคะไปพี่น้องคะหลายงวดแล้วแล้วก็รัฐบาลของเรากับเขาที่วังหนึ่งหันพี่น้องเขามาเป็น7227ของเรากับเขาอยู่นะคะไปพี่น้องคะแล้วก็งวดนี้ของเราก็มีเลขสายด่วนเข้ามา3คู่นะคะไปพี่น้องคะสายด่วนเข้ามา3คู่ซึ่งสายด่วนนี้เราก็บอกว่าเขาเจ้าได้มาหลายงวดแล้วว่าซั่นพ่อพี่น้องแต่ว่าเราคนบ่อแก้วเนี่ยเราของก็สิได้มางวดนี้เป็นงวดที่5นะคะ แต่ว่าเขาเจ้าผู้ที่เพิ่นเอามาเนี่ยเพิ่นได้มาก่อนคนบ่อแก้วโอ้หลายงวดจนเพิ่นใช้หนี้เบิดแล้วว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องคะจังใดก็เข้าไปรับชมเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ของคนบ่อแก้วทั้งช่องเบิ่งแล้วรวย456นะคะพ่อแม่พี่น้องคะก็เป็นช่องของแอดนี่ละพี่น้องเป็นช่องหลักอันนี้เป็นเบิ่งแล้วรวย channel นี่เป็นช่องอีกช่องนึงช่องรองนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแต่ว่าผู้ดำเนินรายการก็คือเบิ่งแล้วรวยนี่แหละพี่น้องคะเด้อพี่น้องเด้อก็ตามนั่นนะคะ พี่น้องคะตามนั่นก็มี FC บางท่านบางคนเนาะเพิ่นอาจสิเข้ามาเบิ่งทีหลังนะคะเพิ่นก็ยังบ่ทันได้รู้ปานใดแอดก็ขอเว้าอีกจักหน่อยนึงเนาะพี่น้องสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ อยากติดตามแนวทางรัฐบาลไทยเนาะให้พ่อแม่พี่น้องเข้าไปเบิ่งทางช่องเบิ่งแล้วรวย456นะคะ รัฐบาลไทยนะคะ เบิ่งได้ที่ช่องเบิ่งแล้วรวย 456 นะคะ ส่วนตำลาวแนวทางเพื่อนบ้าน ให้มาเบิ่งในช่องเบิ่งแล้วรวย channel เด้อพี่น้องเด้อ เอาบอกอีกรอบนั่นล่ะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่า FC เพิ่นก็เข้ามาเบิ่งใหม่มื้อนี้ เพราะแอดก็เห็นรู้สึกสิสองท่านเนาะ เพิ่นก็ถามว่าอยากได้แนวทางตำลาวว่าซั่น แอดก็เลยให้เพิ่นเข้ามาเบิ่งในเบิ่งแล้วรวย channel นี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ฮ้อนคือหยังนี่พี่น้อง โอ้ย ฮ้อนก่อนสงกรานต์อีก บัดนี้หลังสงกรานต์จนฮอดสิฮอดพฤษภาแล้ว ก็ยังบ่ทันได้เซาฮ้อนเซาหยังอยู่พ่อแม่พี่น้องคะ ตี 5 นี่ก็ปาน 6 โมงแล้วเด้พี่น้อง ตะวันส่องตาแล้วเด้พ่อแม่พี่น้องคะ มันบ่คือจั่งอันยามหนาวเนาะพี่น้อง ยามหนาวนี่ 6 โมงก็ยังมืดอยู่ ปานตี 5 พุ้นนี่พ่อแม่พี่น้อง อันนี้ อันตี 5 ก็ส่ำ 6 โมง แดดแจ้งคือหยังนี่แหมพ่อแม่พี่น้องคะ เอาล่ะ บ้านพ่อแม่พี่น้องเป็นจั่งใดแหน่ ฝนฟ้าเป็นจั่งใดแหน่ ฝนตกแหน่บ่คะ เบิ่งแล้วรวย ทางบ้านเบิ่งแล้วรวยนี่ฝนบ่ตกเด้พี่น้อง ฝนบ่ตกนะคะ กะฮ้อนๆ แบบนี้เลย อยู่แบบฮ้อนๆ แบบนี้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ออกห่างพัดลมก็บ่ได้ ใครอยู่ดีผู้เพิ่นมีแอร์เนาะ เบิ่งแล้วรวยบ่มีแอร์ก็อยู่พัดลมนี่แหละพ่อแม่พี่น้องคะ เอา ทั้งเบิดก็เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ ให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาก่อนที่สิตัดสินใจซื้อ เลือกซื้อนะคะ ทางช่องเป็นแนวทางคือเก่านั่นล่ะพ่อแม่พี่น้องคะ มื้อนี้ก็มีเพียงส่ำนี้นะคะ พี่น้อง สำหรับแนวทางตำลาวของคนบ่อแก้วนะคะ พี่น้องคะ เอา แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนไปก่อนนะคะ พ่อแม่พี่น้อง เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ